ไปไหนกันคะ ไปเที่ยวไหนกันคะ
ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป ดูเขาไปเป็นกลุ่มเลย อืม อ่ะป๊าป๊าจะกินอะไรดีล่ะเอก ฮะ มีอะไรให้กินมั่ง ไม่มีอะไรกินเลย ตายละ ไม่มีให้ใช้ ไปเดินทางต่อครับยังไม่ถึงไหนกันเลย ยังไม่ถึงไหนกันเลยครับ โอ้โห ต่อคิวกันเพียบเลย สองพี่น้องคนนี้
ไม่ทำอะไรผิดฮะ ไม่ได้ทำอะไรด้วย
ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่
แล้วไอ้เอ๋ยก็มาตบมือเห็นฉันแล้วฉันแล้วตบมืออะไรไม่ทำอะไรเลย
เฮ้เราไม่ต้อง จุดพักรถระหว่างทาง ก่อนไป สังขละบุรี ทางขึ้นเขายาวนะครับ ลุยกันต่อโลก ทางขึ้นเขานะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับผม ทางลงเขานะครับผมทางลงเขายาวนะครับ พยายามใช้เกียร์ต่ำกันด้วยนะครับ พานอะไรล่ะเนี่ย
เบี้ยว
โอ้โหสวยจังเลย
เบี้ยว
ถ่ายไม่ได้เลย
เบี้ยว เบี้ยว
โอ้สวยไหมครับยูโร
O
ไม่ได้
R
เธอไม่ได้ถ่ายเลยมันอยู่ราวสะพานนู่น
P
<laughs> หมดแล้ว
ไม่ใช่ เอาดูสิมีผลไม้ด้วยไม่มีเปิดประตูละ
ไหนผลไม้ ฮะ ไหน
ตัด
ขนุน ไหน เขาเรียกขนุน มีขนุนขนุน
อยากกินทุเรียนอ่ะ
ฮะ ทุเรียนอะไรไม่เห็นมีเลย ไปอ่าไปพี่โลพาพี่โลขึ้นเขา
เดี๋ยวเราจะกินลงเนี่ย
ไปอ้าวน้ำฟ้า ไปครับโอเคอ้าวแล้วป๊าป๊าจะไปยังไงเนี่ย แล้วป๊าป๊าจะเดินยังไงเนี่ย <laughs> อ่าโอเค โอเค อ้าวตายแล้วเราจับอย่างนั้นแล้วน้องจะเดินยังไงเนี่ย เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้อ้าวนี่ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้อ่ะอ่าพี่โลฝั่งนี้ค่ะ โอเค เฮ้
ที่เขาทำนะก็อย่าทำตาม
อ้าวเอ้ยนั่งเรือเที่ยวนะคะ น้ำฟ้า ไปแล้ว ร้อนที่เป่งเลย ไปไหนคะนั่งให้ดีลูก
อ่ะนั่นนั่นก็ได้เหรอ
ฮะ อ่าหันไปทางนู้นก็ได้เขาบอกให้นั่งตรงๆเมื่อกี้
เอองั้นมา
อ่ายูโรมานั่งกับป๊าป๊าเร็ว
ไม่ใช่นั่งตรงนี้นะตรงกลาง
อ่านั่งตรงนี้นั่งนี้แบบอ่า
อืม โอเคอ่า
โอเค
น้องฟ้าอย่าไป
โอ้ยนั่งเรือเที่ยวครับชมสะพาน
พี่โล นั่งขยับไปกับเป็นอาชีพนะ
วันนี้มาแบบเหมาลำเลยนะครับ มาเหมาครอบครัวเลย
มานั่งมานั่งตรงนี้มานั่ง มานั่งมานั่งเลย
เนี่ยลม อากาศเริ่มได้แล้ว
โอ้ยอย่ามาเรียก เอาเรือผ่านไป อ่า อ่าได้ โอ้ดูนู่นนะ ดูนู่นนะ
อืม พี่ล่อ สนุกไหมครับ ครับ พี่ล่อ อ้าวรัดให้น้องดีๆนี่ไงหมอวัด วัดอะไรนะวัด
เนี่ยเหรอวัดจมน้ำ
ใช่ใช่
เนี่ยวัดหลวงพ่อสุมาวัดกาวครับ
ไอ้ไอ้นี้คือ
นี่มีแต่ละครั้ง
เวลาที่น้ำมันแห้งมันก็จะมันจะลงอย่างนี้ใช่ไหม
เดินได้เดินได้ช่วงเมษาพี่เดินได้
อ๋อ
ช่วงนี้ก็มองช่วงนี้เดินได้ว่าสมเด็จวัดเดียว
อุ้ย อืม ไม่น้ำน้ำมันลงมันลงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
เวลาที่น้ำลงอ่ะ
น้ำลงช่วงเมษาครับ
อ๋อ โอ้เห็นแต่ละครั้ง นี่ไงที่เราดูในรูปไง
ตอนนี้ก็วัดศรีสวรรค์มองไม่เห็น
อ๋อครับ
อยู่ใต้น้ำครับ
ครับ
เป็นกบ
อุ้ยแล้วน้ำนี่มันมาจากไหนอะครับ
เนี่ยน้ำนี้ก็ตอนเขาทำเครื่องข้างล่างนี่ก็ตกพอดีอ่ะ
อ๋อครับ แต่ว่าถ้าเดือนเดือนเมษาคือมันแรงใช่ไหม
ใช่
อืม
เนี่ยช่วงเมษานี่ก็น้ำแห้ง
อ๋อ
น้ำแห้งที่เดินได้ข้างล่างก็ถ่ายรูปก็สวยอ่ะ
อ๋อครับ เหมือนที่เราเห็นในรูปนะ <laughs> โอ้เห็นแต่นี่ เห็นแต่โครง ไอโมถ่ายรูป น้ำฟ้าถ่ายรูปไปลงหน่อย อ่ะกด คุณถ่ายวิดีโออยู่
ว่าตรงไหนอะ
นี่ จับถ่ายตรงที่ลงนะ เห็นหรือเปล่า
เห็น
อ่าดูน้องด้วยนะ นี่ก็ได้
แล้วว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็นั่งไหว้อธิษฐาน
ตายเลย เราต้องไปสามครั้งเหรอ
อืม อ่ะ ช้าๆลูกช้าๆอันตรายครับ โอ้โห สบายเลยคนนี้ ฮะ ไม่ขึ้นไปไหว้พระกับป๊าป๊า อ่าสนุกไหมครับ โอ้โห เยี่ยมเลยยูโรเยี่ยม ยูโรมานั่งเรือเที่ยวชมวัดครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ยล่ะ เอ้ยสนุกไหม กำลังกลับนะครับผมเที่ยวชมวัดเรียบร้อยแล้วครับ กำลังกลับไปเที่ยวที่ฝั่ง ฝั่งมอญนะครับผม
หันหน้าไปทางโน้นสิหันหน้าไป
ยูโรยูโรครับอันตรายลูกอันตราย เอ้ยเอ้ย ไปลูกแดดร้อน แดดร้อนค่ะแดดร้อน
ไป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 
อ่าไปเดินครับเดิน ไปเดินครับ ไปเดิน
อ่าจับมือครับ
จับมือครับจับมือ
น้องไปหันมานะ
ยูโรจับมือครับอ่าจับมือน้องครับ
หนึ่งสองสาม
ป๊าป๊าลืมเอาขาตั้งกล้องมา อืมแดดร้อนมากเลยครับวันนี้ เล่นไม่ได้หรอกอันตราย น้ำมันลึกน้ำมันลึกไม่น่าเล่น น้ำลึกน้ำน่าจะลึกน่าดูเลย เมื่อไรจะถึงเนี่ย เจ็บอะไร
อ้าว
ฮะ
ก็จะโตอยู่แล้วเจ็บ
เฮ้ยเอ้ย เดินเที่ยวเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราเดินเที่ยว
โอ้ เฮ้ยเอ้ยเดินเที่ยวอ่ะพี่โลไปไปเดินเที่ยวกับน้องไป
เป็นไร ไม่เป็นอะไร ดูข้างหลังหน่อย
เดินไม่ไหวแล้วครับพี่ยูโร
คือเรื่องแบบ
<laughs> เอา กางเกงหลุดตูดแล้ว
ช่างมันเถอะ
<laughs> นู่นเดินไปจะก็ไปพักตรงนู้นก่อนรอป้าก่อน น้องไปไม่ไหว
แป๊บหนึ่งนะคะ
ยำกะเหรี่ยง ยำข้าวซอย หากินไม่ได้เนาะ ตามตลาดนัดแถวบ้านก็ไม่มี มีขายที่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมเนี่ย
คะ
มีขายแต่ที่นี่ที่เดียว
ค่ะขายทุกวันค่ะ ตรงนี้มีทุกวันค่ะ ค่ะใส่ถุงนะคะ เออโอ๊ต
โอ้ยจัดเต็มเลยครับ โอ้สวยจัง หมดหรือยัง
อ๋อขายไม่ทัน
โอ้นู่นมีตัวใหญ่ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น สวัสดีปีใหม่สะพานมอญครับ โอ้ยฝั่งนู้นไม่เห็น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอ้โห คนมาเที่ยวเต็มเลยครับ อ๋อ คนเต็มสะพานเลย ตรงนี้เราว่ามุม
เดี๋ยวนะไหน เดี๋ยวอ่ะอันนี้อะไรไหน อ๋อ อะไรดอกไม้ แป้งอะไรเนี่ย
ได้ธนาคารค่ะ
อ๋อ อ๋อเย็น <laughs> เสร็จแล้วเหรอ ขอยี่สิบบาทหน่อยค่ะคุณพี่
ใส่องค์หน้าก็ได้เพราะว่า เพราะว่าพี่เขาจะได้รอนู้น อ่ะองค์นี้ก็ได้
อภิวาทนาสีเลสนิจาวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวโนสุขังพลัง
เอาเหรอเขามาให้ที่ห้องเหรอ ไม่มีอาหารเช้าแต่มีบ้านโกให้ ไปเดี๋ยวเราต้องออกไปที่อื่นเดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวที่อื่น ฮะ อะไรนะ ขี้เกียจไป ขี้เกียจก็นอนอยู่นี่